เคยไหม ที่รู้สึกเหมือนโดนบั่นทอนความมั่นใจทีละนิด ทีละนิดคำพูดบางคำ การกระทำบางอย่าง มันดูเหมือนไม่ได้ร้ายแรงอะไร แต่ทำไมข้างในมันเจ็บจังทำไมเธอแต่งตัวแบบนี้ทำไมเธอทำอะไรช้าจัง เธอคิดมากไปเองน่านี่แหละคือ subtle abuse การทำร้ายทางใจที่มองไม่เห็น แต่ไม่ต้องทน รู้ไหมว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข สังเกตความรู้สึกตัวเอง ถ้าอยู่กับเขาแล้วรู้สึกแย่ นั่นคือสัญญาณ คุยกับคนที่ไว้ใจ อย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน บอกเขาว่าอะไรที่คุณรับไม่ได้ รักตัวเองให้มาก คุณมีค่ามากกว่าที่เขาทำให้คุณรู้สึกจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเดินออกมา คุณคู่ควรกับความรักที่ดี ความรักที่ไม่ทำร้าย ความรักที่ทำให้คุณเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ เริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่ ที่สดใสกว่าเดิม